ขึ้นเขาทุกวันนั้นนะครับใช่นะครับมันเป็นทางออกหรือว่าทางเถียงถามว่าไร้สาระไหมไปคุยในศาลคุณจะพูดเรื่องผีสางนางไม้เนี่ยไม่ไร้สาระนะครับนะไม่ไร้สาระยิ่งนะครับถ้าใครเป็นผู้พิพากษาอายุแก่ๆนี่นะครับ ยิ่งอายุมากๆนี่นะครับเขาจะเชื่อเรื่องนี้นะครับดวงจันทร์ลุงศาลไม่รับฟังนะครับลุงมงคลเข้าใจนะครับนะลุงมงคลเข้าใจนะครับเพราะศาลทุกคนก็เคยเป็นเด็กมาก่อนเมื่อก่อนนะครับศาลทุกคนเนี่ยนะครับเห็นไหมอย่างน้อยเขาก็เคยรับฟังเรื่องนี้มาเยอะต่อเยอะแล้ว นะครับถึงแม้ไม่รับฟังแต่เขาก็เคยรับฟังเรื่องแบบนี้มาเยอะต่อเยอะแล้ว นะครับศาลไม่ใช่ว่าลอยมาจากฟากฟ้าสุไลมานมาจากที่ไหนนี่นะครับไม่ใช่เกิดมาจากดอกบัวนะครับก็มีพ่อมีแม่รักศาลก็เคยเป็นเด็กแล้วก็เคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เล่ามานะครับนะมันจึงเป็นทางออกที่ดีนะครับนะมันจึงเป็นทางออกที่ดีของนักกฎหมาย นะครับถ้าในคดีนี้นะก็คือหนึ่งก็หนึ่งปฏิเสธตัวเองด้วยนะครับปฏิเสธให้กับลูกความไกลๆไปในตัวนะครับเขาอาจจะบอกว่าอาจจะเป็นเด็กนะครับในการต่อสู้อาจจะมีการโดนนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นพาตัวไปนะครับในนิทานต่างๆมันก็มีนะครับและอย่างน้อยนะครับผู้พิพากษาต่างๆก็เคยได้ยินนะครับก่อนที่จะมาโตก่อนที่จะมาเป็นผู้พิพากษาเนี่ยนะครับก็คงจะเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับเขาเล่ามาอาจจะมีเจอด้วยประสบการณ์ตัวเองก็มีนะครับมันก็มีนะครับนะแต่ในทางหลักวิทยาศาสตร์เขาไม่เชื่อกันนะครับนะเขาไม่เชื่อกันว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงนะครับนะแต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนนะครับไปสะเดาะเคราะห์นะครับว่า ฮิวนะครับนะก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนนะไปขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อนะครับนะก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนนะครับเห็นไหมนะ ห้อยพระอยู่นะครับนะ นะครับห้อยพระอยู่ นะครับ ห้อยพระเป็นนะครับโอ้นะครับ คนเราจุดมุ่งหมายของคนเราคือปกปักรักษาตัวเองนั่นแหละนะครับเนาะมันยิงไม่เข้าคายไม่ออกเห็นไหมแต่ละคนนะก็จบสูงๆมาทั้งนั้น นะครับแต่มาความเชื่อมันก็ยังมีอยู่เขาถึงจ่อต่อสู้ในด้านนี้นะครับถึงแม้มันจะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ถึงแม้มันจะเป็นไปไม่ได้ว่าเด็กจะโดนหลงทางขึ้นป่าได้มันก็เป็นทางออกที่ดีนะครับสู้ไปถึงแม้รู้ว่าไม่มีชนะแต่ก็ต้องสู้ นะครับนะตรงนี้มันเป็นทางออกเกี่ยวกับคดีที่เป็นทางออกที่เหมาะนะครับที่เหมาะที่สุดนะครับที่เหมาะที่สุดนะครับท้ายที่สุดแล้วมันก็จะไปลงทางไหนทางออกทางเดียวนะครับเห็นไหมล่ะมันจะเป็นทางออกเหมือนรูปหัวใจอ่ะแยกเหมือนใบโพเห็นไหมล่ะเห็นไหมถ้าใครเส้นเข้าถ้าใคร ไปมองดูใบโพที่มีเส้นใยเห็นไหมพอเราเข้าก้านใบเห็นไหมก้านใบก็จะมีทางแยกออกเยอะแยะเลยนะครับท้ายที่สุดก็ไปรวมจุดก่อนที่ตรงปลายของนะครับใบโพเห็นไหมล่ะ ศูนย์รวมที่สุดก็คือใบโพนะครับยอดใบโพปลายใบโพ นะครับนั่นก็คือนิติวิทยาศาสตร์นะครับนั่นคือนิติวิทยาศาสตร์นะครับไม่ว่าคุณจะล่ายาวขนาดไหนก็แล้วแต่นิติวิทยาศาสตร์ก็จะรอคุณอยู่ข้างหน้านะครับว่าเส้นผมของนะครับแม่จำเลยทำไมไปตกอยู่บนเขาบอกมาเดี๋ยวนี้นะครับนะ นั่นแหละ ไม่รู้นะ ได้ข่าวว่า เคยเข้าไปฟังช่องลุงมงคลอันลุงมงคลบอกว่าบางทีผัวอาจจะเอาขึ้นไป นะครับนะครับก็นอนกับผัวเนี่ย นะครับ นะมันเป็นขนอะไรกันแน่คะนะครับ คิดว่าเป็นขนอะไรอ่ะนะครับ ถ้าเป็นขนข้างบนก็ นะครับก็น่าจะตอนหวีผมนะครับถ้าเป็นขนข้างล่างก็ <laughs> นะครับจำไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าครั้งไหนนะครับมันแทบจะทุกครั้งนะครับ นะครับมือจำเลยที่หนึ่งมักจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวหุบเขานั่นแหละค่ะนั่นนะครับนะครับไม่รู้เลยนะว่าเขาดึงไปมันดึงบ่อยอะค่ะนะครับจนจำไม่ได้แล้ว ตอนนี้ ตัดทิ้งแม่งหมดแล้วค่ะนะครับว่า อิ้วนะครับนะเห็นไหมล่ะนี่แหละครับนะครับใครจะไปรู้ล่ะครับ นะ อิ้วนะ สูนิมิตมีพึ่งนะครับมาแล้วนะครับสวัสดีนะครับเนาะนี่แหละครับเราจึงมองว่านะครับจึงมองแล้วว่านะครับมันสู้ไปได้หลายอย่างนะครับมันสู้ไปได้หลายทาง นะครับ